คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดราชบุรีครับโดยเราจะพามาชมกับธุรกิจขนมที่หากเราพูดถึงแล้วอาจจะคุ้นชื่อกันกับขนมบ้านครูยุซึ่งมีสินค้ามากมายอาทิเช่นกะหรี่พับนมสดใส่ในไส้ต่างๆรวมไปถึงลูกเดือยอบกรอบเป็นต้นและจากการที่นำครัวหลังบ้านมาเป็นแหล่งผลิตขนมจนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงปัจจุบันขนมบ้านครูยุได้มีโรงงานขนาดใหญ่ในการผลิตสินค้าต่างๆที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนการันตีได้ว่าขนมบ้านครูยุนั้นสะอาดและได้มาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภคและด้วยการที่มีการพัฒนาสินค้ามาอย่างต่อเนื่องทางขนมบ้านครูยุยังได้มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งได้เข้าร่วมกับสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมในโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกนั่นก็คือข้าวตังลูกเดือยหน้าธัญพืชโดยจะมีที่มาที่ไปและรายละเอียดอย่างไรนั้นเราไปฟังคุณยุวดีเสริมสุขหรือครูยุเจ้าของธุรกิจขนมบ้านครูยุกันเลยครับ
ขนมบ้านครูยุนะคะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะตำบลดอนตะโกนะคะเป็น OTOP ของอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะของเราผลิตกะหรี่พับนมสดนะคะในนามแบรนด์บ้านครูยุแล้วก็ลูกเดือยอบกรอบแห้งในนามแบรนด์บ้านของครูยุด้วยค่ะนอกจากนั้นแล้วยังมีข้าวตังลูกเดือยอบกรอบแห้งนะคะข้าวตังลูกเดือยนะคะซึ่งเป็น product ใหม่ที่เราคิดค้นออกมากับสถาบันอาหารที่ร่วมกันโดย ส่ง อาร์ แอนด์ ดี เข้ามาช่วยเราในการผลิต product ตัวนี้ออกมาใหม่นะคะกำลังที่จะผลิตเพื่อจะ on shelf ต่อไปนะคะโครงการอันนี้เป็นโครงการที่สองเริ่มแรกนะคะสถาบันอาหารได้เข้ามาเชิญชวนเราเพราะว่ามีเจ้าที่บางท่านไปชิมขนมของเราแล้วติดใจก็เชิญมีหนังสือเชิญหรือโทรเข้ามาสัมภาษณ์เราที่บ้านก่อนว่าเข้ากับโครงการสถาบันอาหารไหมคืออันดับแรกที่เราเข้าไปคือการลดต้นทุนในการผลิตสิ่งสินค้านะคะหนึ่งต้นทุนที่ผลิตสินค้าก็คือการใช้พลังงานจากไฟฟ้าลดต้นทุนจากการใช้เชื้อเพลิงเข้ามาช่วยเราอะค่ะเอ่อแล้วอย่างหนึ่งเราก็ปรึกษาสถาบันอาหารเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโรงเรือนใหม่ของเราว่าทำไงจะ save เกี่ยวกับเรื่องพลังงานความร้อนสถาบันอาหารก็ส่งเจ้าที่เข้ามาช่วยเราหลังจากจบโครงการนั้นแล้วปุ๊บใช่ไหมคะก็โครงการต่อคือการพัฒนาสูตรนะคะโดยส่ง อาร์ แอนด์ ดี มาช่วยเรานะคะส่ง consult มาช่วยเรานะคะ consult ของ เอช เอ ซี ซี พี consult ของการทำ ไอ เอส โอ เก้าพัน แล้วก็ consult ของ อาร์ แอนด์ ดี ในการผลิตข้าวตังลูกเดือยอบกรอบแห้งของเราบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะ consult ที่เข้ามาแต่ละคนนะคะเหมือนกับเป็นมืออาชีพนะคะได้สัมได้ดูได้สัมผัสกับ consult แล้วนะคะเป็นแบบเบอร์หนึ่งของประเทศทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเช่น อาร์ แอนด์ ดี นะคะก็เก่งเยี่ยมดีมากเลยมีประสบการณ์สูงมากเอ่อ consult เกี่ยวกับเรื่อง เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพัน ก็เก่งมากนะคะเอ่อนอกจากนั้นแล้วยังมี consult เกี่ยวเรื่องการตลาด การตลาดนะคะก็ส่งผู้มีประสบการณ์ที่สูงส่งมากเราได้สัมภาษณ์นะคะเขาอยู่บริษัทใหญ่ๆมาแล้วทั้งนั้นเลยแล้วก็มาช่วยบริษัทเล็กๆอย่างเรานะคะก็คิดว่าดีมากค่ะดีมากเพราะหนึ่งเขาเลือกคนที่มาช่วยเราเนี่ยถูกตามสายงานแล้วก็มีความรู้จริงๆที่มาช่วยเรานะคะคิดว่าสถาบันอาหารทำได้ถูกทางแล้วที่ช่วยผู้ประกอบการเล็กๆของเราเนี่ยให้แบบว่าเข้มแข็งขึ้นนะคะพอเราเข้มแข็งขึ้นปุ๊บเราก็เป็นแรงหนึ่งของประเทศเหมือนกันที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตเพราะเราต้องสร้างเลยค่ะสร้างเกี่ยวกับเรื่องอาชีพให้กับประชาชนใช่ไหมคะอ่าทุกคนก็ต้อง ช่วยกันนะคะซึ่งคิดว่าสถาบันอาหาร มีแนวทางที่ถูกต้องและทำแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถาบันอาหารอย่างมากขอคำแนะนำสถาบันอาหารสถาบันอาหารไม่ยากเลยนะคะเพียงเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสถาบันอาหารหรือ search ไปในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะสถาบันอาหารนะคะขอเบอร์โทรศัพท์โทรไปเลยค่ะขอคำปรึกษาทุกๆด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้าน อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาสูตร เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพัน นะคะเรื่องฝ่ายการตลาด อ่าฝ่ายการตลาด packaging packaging เราไม่สวยปรึกษาได้ว่าทำยังไงนะคะสถาบันให้ความช่วยเหลืออย่างดีมากเลยคิดว่า เราเราอย่ามองข้ามสถาบันอาหารสถาบันเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นองค์กรของรัฐที่ช่วยเราอย่างเต็มที่ด้วยความจริงใจด้วยนะคะจากที่แล้วอย่างหนึ่งสถาบันอาหารก็พยายามหา consult ที่มีประสบการณ์จริงๆมาช่วยเรานะคะจากได้สัมผัสแล้ว consult ที่มาเรามาช่วยเหลือเรานี่ปุ๊บเนี่ยเราจ้างต่อเลยนะ เราจ้างเป็นการส่วนตัวต่ออีกจากสถาบันอาหารนะคะเพื่อมาช่วยเราด้านอื่นต่อไปนะคะเพราะว่าอาจารย์ที่เข้ามานะคะมีประสบการณ์สูงส่งมากการที่หาท่านหรือพบท่านก็ลำบากเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็ต้องเอาใช้ท่านให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะคะ ทุกทางที่ทำไงก็ได้ที่ให้บริษัทของเราองค์กรของเราโรงงานของเราอยู่ได้แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็ผลิตอาหารที่มีคุณค่าเพื่อประชาชนคนไทยต่อไปนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
และจากการที่ขนมบ้านครูยุได้เข้าร่วมกับสถาบันอาหาร กระทรวงอุตสาหกรรม ก็ทำให้มีที่ปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆ ทำให้การทำขนมต่างๆในแบรนด์ขนมบ้านครูยุ มีคุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจหรือต้องการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด แปด หก แปด ศูนย์ แปด แปด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช